ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตด้วยความเหนื่อยยากลำบาก เมื่อได้โภคทรัพย์มาได้เงินมาให้ทำอะไรก่อนรู้ไหม ดูแลตัวเองให้มีความสุขอิ่มหนำคนแรกที่ต้องเลี้ยงคือตัวเอง เลี้ยงตัวเองดีแล้วจึงเหลือแบ่งปันแก่แม่พ่อ แล้วเหลือจากการแบ่งปันแม่พ่อจึงแบ่งปันให้กับญาติสาโลหิตเหลือจากการแบ่งปันญาติสาโลหิตบำเพ็ญบุญ บำเพ็ญบุญแก่ใครสมณะชีพราหมณ์ ตัวสุดท้ายเลยนู่นท้ายสุดปลายแถว การให้แก่พระแก่สมณะเนี่ยท้ายสุดเลยดังนั้นเราต้องดูแลคนในครอบครัวให้ดีก่อนแล้วจึงดูแลคนอื่นต่อไป เพราะคนที่มีคุณูปการและเป็นบุญคุณกับเราเนี่ยคือคนที่เราต้องทำหน้าที่ต่อเขาในทิศทั้งหกคนแรกคือคนในบ้าน ไม่ใช่คนนอกบ้าน เราสามารถดูแลคนนอกบ้านด้วยอาหารด้วยปราณีก็ได้แต่ต้องเหลือจริงๆค่อยนำไปทำ พ่อแม่ครูบาอาจารย์เนี่ยอาจารย์ฟังธรรมจากพระอาจารย์โสภามาเนี่ย ลูกศิษย์หลวงตามหาบัว ท่านพูดเสมอว่าเหลือค่อยเอามาทำบุญกับพระ ไม่ใช่ไม่เหลือแต่ไปตัดไปเจียดมาก่อนบางคนทำบุญกับพระจนตัวเองล่มจมนำมาซึ่งความเบียดเบียนเดือดร้อนแก่ตัวเองและผู้อื่นมากมายสุดท้ายล่มจมเพราะการทำบุญแล้วก็มานั่งโทษเวลาตัวเองจนแล้วกลับมานั่งโทษว่าไปทำบุญมาตลอดชีวิตไม่เห็นรวยขึ้นเลยไปทำบุญในชีวิตตลอดมาชีวิตมีแต่ความล่มจมนี่เรียกว่าทำบุญแบบโง่ๆไม่เข้าใจตามหลักคำสอนพระเจ้าเห็นไหมมันทำด้วยความหิวกระหายต่อการอยากได้ใคร่มีในบุญนั้นมันทำบุญด้วยความกระหายอยากไปเกิดเป็นเทวดาโลกสวรรค์อยากสะสมบำเพ็ญบุญมันผิดการทำบุญแบบนี้มันเป็นการทำบุญหวังผลมีผลแต่ไม่มีอานิสงส์นะบอกก่อนนะมันขาดอานิสงส์นะทำบุญมากต้องทำแบบไหนตั้งเจตนาละความตระหนี่ขี้เหนียวในใจแล้วต้องไม่มีมลทินด้วยแล้วอย่าไปหวังอยากได้สิ่งใดตอบแทนกลับคืนมา เวลาให้ให้ไปเลยไม่ต้องไปหวังว่าจะได้อะไรตอบแทนกลับคืนมาไม่ต้องไปนั่งเฝ้าว่าเขาไปทำจริงไหมไม่ต้องไปนั่งดูว่าเขาทำจริงหรือเปล่าหน้าที่เราคืออะไรสละแล้วสละเลยให้แล้วให้เลยไม่ต้องไปคิดหวังอยากได้ไม่ต้องไปคิดตอบแทนกลับคืนเพราะอะไรสุดท้ายแล้วเราไปคาดหวังเราจะผิดหวัง ผิดหวังจากอะไรทำเยอะๆไปเลยเดี๋ยววันหนึ่งได้ตอบแทนกลับคืนมาเองคิดแบบนี้คิดผิดนะเพราะอะไรเราทำไปถมไปจนเต็มตัวสุดท้ายไม่ได้อะไรกลับคืนมาจะเกิดอะไรขึ้นเราก็จะด่าพระทีเนี้ย เราก็จะด่าวัดทีนี้อุตส่าห์เอาไปทำแทบตายกูกลับล่มจมลงกลับจนลงเรื่อยๆนี่เรียกว่าทำแบบโง่ๆไม่มีความเข้าใจทำแบบขาดเขาเบาปัญญาไม่มีสติสัมปชัญญะในการพิจารณาให้ถูกต้องตามการให้ นี่เรียกว่าจาคะนะคือการให้แบบไม่หวังสิ่งใดตอบแทนกลับคืนให้แล้วคือให้เขาจะเอาไปทำอะไรเรื่องของเขาไม่เกี่ยวกับเราเพราะเราให้เพื่อการละความขี้เหนียวอันเป็นมลทินในใจของเรา ต่อไปนี้เวลาอธิษฐานข้าวใส่บาตรนะ อาจารย์สอนไปแล้วนะว่าการอธิษฐานที่ถูกต้องตามหลักคำสอนต้องอธิษฐานยังไงคือการตั้งอธิษฐานบารมี อธิษฐานแล้วไปลงมือทำไม่ใช่อธิษฐานแล้วไปนั่งรอ ต่อไปนี้เวลาจะทำบุญกับข้าวถวายอาหารพระเราก็ชอบจบกันข้าวของข้าพเจ้าขาวดุจดอกบัว ยกขึ้นเหนือหัวถวายแด่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จิตใจจำนงมุ่งตรงต่อพระนิพพานขอให้ถึงเมืองแก้วขอให้แคล้วบ่วงมารขอให้พระศรีอานในอนาคตการข้างหน้านู้นเธอมึงว่ามึงจะได้ไปไหม ข้าวไม่กี่ถ้วยมึงว่ามึงจะได้ไปพบพระศรีอานในอนาคตการข้างหน้าไหม ได้ไปไหมกูไม่น่าได้ไปอะนะ แล้วคนที่ฉันคือพระนะ เมื่อฉันไปแล้วเป็นเนื้อนาบุญแก่เราจริงแต่ปัญหาคือเราอ้อนวอนร้องขอรอผลดลบันดาล มันเป็นการขอหวังผลอีกแล้วการหวังผลมันมีแต่ผลมันขาดอานิสงส์ การให้บุญหุงหาอาหารให้แก่สมณะนั้น เพราะเรามีเจตจำนงเจตนาว่าเราต้องการให้สมณะนั้นเนี่ยได้ฉันอาหารเหล่านี้เพราะสมณะไม่สามารถหุงหาอาหารฉันเองได้เราหุงหาอาหารฉันกินเองได้จึงทำอาหารนี้ไปถวายแก่สมณะนี่ก็ยังขึ้นชื่อว่าการหวังผล เพราะหวังให้สมณะได้ฉัน ดังนั้นเวลาไปทำการให้อาหารที่ถูกต้องตั้งเจตนาใหม่ ฉันทำอาหารในมื้อนี้เพราะฉันต้องการสละทรัพย์ของฉันที่ฉันหาเลี้ยงมาด้วยความซื่อสัตย์สุจริตแล้วทำกับข้าวอาหารสละเวลานี้ตื่นขึ้นมาลุกมาแต่เช้ามืดเพื่อทำอาหารนี้สละแก่สมณะ เจตจำนงเจตนาเพื่อละความตระหนี่ขี้เหนียวในการหวงในเงินในทองของฉัน ในการหวงในเวลาของฉันเพื่อเดินทางไปใส่บาตรที่วัดเพื่อเดินทางไปใส่บาตรหน้าวัดแทนที่จะนอนอยู่บ้าน แทนที่จะนอนเป็นหมูอยู่แต่เราลุกขึ้นมาใส่บาตรเพื่อสร้างกุศลตัดความตระหนี่ในใจของตัวเองละความตระหนี่อันเป็นมลทินในใจของตัวเองด้วยการสละเวลานอนด้วยการสละทรัพย์นี้เพื่อละความขี้เหนียว ไม่ให้มีความหวงกั้นในใจ ประตูนิพพานไม่เปิดรับนะ คนที่มีความหวงกั้นเพราะมันยึดมั่นถือมั่นคนหวงนี่คือคนยึดมั่นถือมั่นทุกอย่างว่าเป็นของฉันเป็นตัวเป็นตนเป็นอัตตาตัวตนเป็นกิเลสตัณหาแบกเข้าไปไม่ได้นะมันต้องทิ้งทั้งหมดดังนั้นเนี่ยคือหลักการฝึกใครละแบบนี้ได้ ภูมิธรรมที่เขาจะได้ความเป็นพระอนาคามี ละสังโยชน์5ข้อเบื้องต่ำเรียกว่าโอรัมภยสังโยชน์ละได้ทั้งหมดเลยกามฉันทะพยาบาทถีนมิทธะไม่ใช่ อสักยทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาสกามราคะปฏิฆะ5ข้อดับหมดเลยไม่เหลือด้วยการละความตระหนี่ขี้เหนียวในใจโดยปราศจากมลทินไม่หวังอยากได้สิ่งใดตอบแทนทำยากนะ การละความตระหนี่เนี่ยมันต้องฝืน ฝืนยังไงเช่นเมื่อเช้า อาจารย์ลุกขึ้นมาสวดมนต์จะก็พิจารณาแล้วว่าเราเหนื่อยเนาะมาเราก็อยากพักในใจมันคิดไงมันคิดขึ้นมาเลยมันพุ่งตัวขึ้นมา พอเวลามีคนวัดเนี่ยเขาเชิญอาจารย์แล้วว่าไปสวดมนต์ด้วยกันไหมตอนตี 4ไปนั่งภาวนากับพระอาจารย์เจ้าคุณอาจารย์พุ่งตัวขึ้นมาเลยเราควรพักหรือเปล่าวะเดี๋ยวเราก็ต้องตื่นมาบรรยายธรรมแล้วก็ต้องตื่นแต่เช้าอยู่ดีเราควรพักตื่นให้มันสายหน่อยไหมเราบรรยายตั้ง9 โมงเนี้ยตื่นสัก7 โมงก็ยังทันไหมไม่ต้องแหกขี้หูขี้ตาตื่นมาตี 3เพื่อที่จะมาเตรียมตัวอาบน้ำที่จะมาลุกมาทำบุญเรามาลุกมาทำวัด เราก็นึกในใจพอเวลามันปรุงแต่งขึ้นมาปุ๊บเราก็รีบมีสติรู้ตัวนี่ความขี้เกียจมันเกิดความตระหนี่มันเกิดมันหวงในเวลานอนของตัวนี้เรียกตระหนี่แล้วนะ ความตระหนี่ในการนอนเนี่ย มันจะดึงเอาความตระหนี่ออกมันยากนะเพราะเราหวงการนอนเนี่ยมันเริ่มหวงนะมันหวงกัน พอเวลามันตระหนี่ทำยังไงไม่ได้ฝืนเลยรับปากเลยโอเคเดี๋ยวอาจารย์ไป จบเลย สัจจะวาจาต้องรักษาให้ได้ในเมื่อปวารณารับปากไปแล้วว่าจะไปตื่นเช้ามึงต้องลุกขึ้นไปให้ได้ ก็ลุกขึ้นไปได้ในเวลาเช้าอย่างเงี้ย ดังนั้นเนี่ยเรียกว่าการละความตระหนี่ออกจากใจใครทำแบบนี้ได้บ่อยๆซ้ำๆสละอะไรที่ตัวเองหวงมากๆสละได้ได้ความเป็นอริยบุคคลได้ด้วยเพราะมันกำลังกระชากความเป็นตัวเป็นตนออกกระชากความยึดมั่นถือมั่นของตัวเองออกใครทำได้นี่แหละเป็นหนึ่งในการปฏิบัติเราละได้ตลอดเวลา เดินกวาดวัดก็เป็นการละความตระหนี่ มาช่วยงานวัดก็เป็นละความตระหนี่เราอยู่บ้านก็ได้นี่เราไปขวนขวายในการทำมาหากินหาเงินหาทองก็ได้ช่วยกันเก็บเก้าอี้หลังจากเสร็จงานเสร็จช่วยกันเก็บทุกอย่างให้เรียบร้อยไม่ใช่มาเสร็จแล้วก็ไปกินอย่างเงี้ยนี่ก็เป็นหนึ่งในการละความตระหนี่เราอย่าไปยึดมั่นถือมั่นว่าเอ้ยฉันเป็นคุณหญิงคุณนายฉันเป็นแต่งตัวสวยงามฉันเป็นคนมีระดับฉันถวายเงินให้วัดเยอะฉันจะมาจับเก้าอี้ได้ไงให้คนอื่นที่ไม่บริจาคเงินเป็นคนทำไปนี่หวงแล้วเห็นไหมมันหวงในกิเลสตัณหาตัวเองมันหวงในอีโก้ในทิฏฐิของตน วิธีการทำลายมึงลากคาบลงไปเดี๋ยวนี้เดินไปเก็บเก้าอี้เดี๋ยวนี้เดินไปกวาดวัดเดี๋ยวนี้นั่นแหละการทำลายทิฏฐิตน ตัวเองมีอีโก้ตัวไหนดีดขึ้นมาทำลายทิ้งเดี๋ยวนั้นเลยนั่นแหละมันเป็นความได้ถึงอนาคามีนี่คือการปฏิบัติ การทำงานในวัดก็เรียกว่าการปฏิบัติธรรมถ้าเราเข้าใจวิธีการปฏิบัติธรรมอย่างถูกต้องเราจะปฏิบัติธรรมได้ตลอดเวลาไม่มีเวลาใดที่ละเว้นจากการปฏิบัติได้เลยแม้แต่ชั่วขณะลัดนิ้วมือเดียว เห็นไหมมันมีการปฏิบัติได้ตลอดเวลาเห็นใครทำอะไรเราเห็นเขาทำไม่ดีอย่าไปเพ่งโทษเขาเมื่อก่อนเราเคยเพ่งโทษเขาทำไมทำสันดานแบบนี้นิสัยไม่ดีเลยชี้โทษเขาไหมไม่แต่นั่งนินทาเขาในใจเปลี่ยนใหม่ เรามีสติสัมปชัญญะรู้เห็นไม่พอใจเกิดขึ้นตามดูตามรู้อาการทางใจตัวเองเราจะไปสนใจกับเขาทำไมเราไม่ได้เกี่ยวข้องกับเขาเราละทิ้งอัตตาตัวตนกิเลสตัณหาไม่เกี่ยวข้องกับเรางั้นเราละทิ้งไปดีกว่ากลับมามีความสำรวมระวังอยู่ที่กายของตัวเองไม่เพ่งโทษไม่ชี้โทษแก่ใครรู้เนื้อรู้ตัวอยู่กับปัจจุบันขณะชี้โทษเพ่งโทษของตัวเองว่าเราจะสำรวมระวังไม่ทำแบบเดียวกับที่เขาทำอยู่เพื่อไม่ให้เราเกิดอกุศลแบบนั้นเกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของเราได้ เนี่ยทำแบบนี้จบเลยเห็นไหมปฏิบัติธรรมอีกแล้วเห็นไหมเจออะไรนิดหน่อยกระทบได้ยินใครนินทาอะไรใครเราจะไม่ทำการนินทาแบบเขาเจริญเมตตาเผื่อเขาว่าเขายังไม่มีความเข้าใจในสัจจะความจริงของโลกเขากำลังสร้างที่ไปของเขาคือภพของการนำไปสู่นรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยด้วยการพูดวาจาส่อเสียดยุยงให้ชาวบ้านเขาแตกกันตลอดเวลาเราจะถึงความสำรวมระวังด้วยการไม่ทำแบบนั้นแบบเดียวกับที่เขาทำแต่เราจะถึงความสำรวมระวังด้วยการไม่ประพฤติกระทำแบบนั้นแล้วเจริญเมตตาแก่เขาให้เขาเนี่ยมีโอกาสในการได้ยินได้ฟังแล้วปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรมเพื่อให้เขาเดินออกจากวาจาส่อเสียดเหล่านั้นได้ ปฏิบัติธรรมอะไรนะปฏิบัติอีกแล้วนะ มันปฏิบัติได้ทุกขณะที่มีการก้าวเดินทุกขณะจิตที่มีโอกาสในการได้ยินได้ฟังตาหูจมูกลิ้นกายใจไปกระทบกับสิ่งใดก็แล้วแต่กระทบเข้าหาใจเราพิจารณาใคร่ครวญให้อยู่ในฝ่ายกุศลอย่าวิ่งเข้าหาอกุศล ดับอีกแล้วเห็นไหมอกุศลดับกุศลเกิดความเคยชินนอนในสันดานเกาะอยู่กับกุศลตลอดเวลา ถ้าอกุศลไม่สามารถแทรกได้เลยเพียงปลายขนทราย ปลายขนทรายอกุศลจับไม่ได้เลย ปรินิพพาน ให้มันติดกุศลอย่างเดียวไม่ให้มันหลุดไปได้เลยนี่ทำให้ได้ อย่างนี้เนาะเห็นไหมบอกแล้วคำถามหนึ่งตอบยาวกูจะตอบยังไงหมดแล้วทั้งปึงเนี่ย